กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงตัวน้อย ชื่อว่า หนูน้อยหมวกแดง เธอชอบใส่ผ้าคลุมสีแดงที่คุณยายถักให้ด้วยความรัก วันหนึ่ง แม่ของเธอให้เอาขนมไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่ในป่าลึก แม่ได้บอกเธอว่า หนูอย่าออกนอกทางนะลูก แล้วก็อย่าคุยกับคนแปลกหน้าด้วยนะ หนูน้อยหมวกแดงยิ้ม แล้วออกเดินทาง หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้าไปในป่าด้วยความร่าเริง เธอเพลิดเพลินกับธรรมชาติ เสียงนกร้อง และฝูงกระต่าย ระหว่างทางเธอได้พบกับหมาป่าตัวหนึ่ง มันถามอย่างสุภาพว่า หนูน้อยจะไปไหนหรือจ๊ะ เธอตอบอย่างซื่อๆว่า หนูจะไปหาคุณยายค่ะ หมาป่าทำตาเจ้าเล่ห์แล้วรีบวิ่งลัดป่าไปถึงบ้านคุณยายก่อน มันจับคุณยายซ่อนไว้ในตู้ จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นคุณยาย นอนรอหนูน้อยหมวกแดงอยู่บนเตียง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้าน เธอมองแล้วถามคุณยายด้วยความสงสัยว่า ทำไมตาคุณยายโตจังคะ ก็เพื่อจะได้เห็นเจ้าชัดๆยังไงล่ะ แล้วมันก็กระโจนใส่หนูน้อยหมวกแดงทันที ทันใดนั้น นายพรานผ่านมาได้ยินเสียงร้อง เขารีบเข้ามาช่วยคุณยายและหนูน้อยหมวกแดงได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้น คุณยายยิ้มด้วยความดีใจ เธอทำอาหารอร่อยๆ เลี้ยงนายพรานเป็นการขอบคุณ หนูน้อยหมวกแดงพูดขึ้นเบาๆว่า ต่อไปหนูจะเชื่อฟังแม่ แล้วจะไม่คุยกับคนแปลกหน้าอีกแล้วค่ะ ทุกคนหัวเราะเบาๆ แล้วนั่งทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุข